เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอนชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yulgang Global Mia โฟร์ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Diablo Immortal นั่นเอง สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นแนว Action เอ็ม เอ็ม โอ เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการเรียบร้อยนะครับในหลากหลายโซนเลย แต่ว่าโซน ซี ของเรายังไม่เปิดนะครับผมก็ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่เหมือนกันนะ แต่ว่าณตอนนี้นะครับใครที่รอเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับการเปลี่ยน store ไปโหลดอะไรยังไงนะครับผมสอนไว้หมดแล้วนะอยู่ใต้คลิปหมดเลยนะครับก็กดไปตามลิงก์ที่แปะไว้ให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยมีหลากหลายโซนอย่างที่ผมบอกไปนะครับมี North America มี South America ยุโรปโอเชียนะครับ East Asia แล้วก็เซิร์ฟเวอร์มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็จะแนะนำเป็นเอ่อในส่วนของ East Asia เนาะนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นแสดงว่ามันจะเปิดแค่ในส่วนของตรงญี่ปุ่นนะอันนี้นะครับผมก็มาเลือกเลยนะครับอืมส่วนตัวผมเนี่ยจะอยู่ที่เซิร์ฟด้านบนนะครับผมเซิร์ฟนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเลือกเซิร์ฟนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอ่อให้ดูในส่วนของสายอาชีพที่มันมีให้เราเลือกนะครับอ่ะกดเข้ามาตรงนี้อ่านี่ครับผมมาหน้าในส่วนของการเอ่อสร้างตัวละครก่อนนะครับก็ตรงนี้นะเอ่อสายแรกนะครับจะเป็น Monk นะครับผมก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงตรงนี้เห็นไหมฮะนี่โอเคประมาณนี้นะครับ iOS แล้วก็ Android เล่นได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะณตอนนี้นะครับอ่ะต่อมาครับนี่ครับ Crusader ครับผมอ่าเหมือนกันนะครับก็เลือกเพศได้นะครับผมอันนี้เป็นเพศหญิงเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเพศชายนะครับนี่อ่าสายต่อไปเลยครับผมอันนี้จะเป็น Necromancer ครับนี่โอเคอ่ะตัวผู้หญิงบ้างนะครับผมอ่ะนี่ประมาณนี้เลยฮะอ่าต่อมาครับจะเป็นนี่ครับ Demon Hunter นั่นเองผมจะเลือกเล่นในส่วนของสายนี้ไว้นะครับนี่ประมาณนี้นะอ่าตัวผู้ชายบ้างครับปึ๊บนี่เท่ไม่เบาเท่ไม่เบานะฮะโอเคต่อมาครับนี่จะเป็น Wizard นะครับผม อ่า โอเค มาตัวผู้หญิงบ้างฮะ นี่ครับ ลองเลือกดูแล้วกันนะว่าจะเอ่อเล่นตัวไหนสายไหนยังไงนะครับ อืม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Barbarian นั่นเอง นี่ครับผม อ่า โอเค อันนี้จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวผู้ชายเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ถือว่าเปิดให้เล่นแบบสักทีหนึ่งนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเปิดทดสอบนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็รอมานานมากๆจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็เปิดสักที ก็สรุปแล้วนะครับ สายอาชีพเนี่ยมีทั้งหมด หก สายด้วยกันนะครับ ก็หลังจากที่เราเลือกในส่วนของสายอาชีพ แล้วก็ตัวละครเรียบร้อยแล้วว่าจะเล่นเพศไหนนะครับ เราก็กด next มาอีกทีหนึ่งอ่ามันจะให้เราทำการสลับสับเปลี่ยนในส่วนของใบหน้าต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวชุดนะครับนี่เห็นไหมอ่านะครับ เหมือนแบบมาลองเฉยๆอะนะครับ ลองชุดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะอ่าเท่ไม่เบานะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อบาบาเรียนนะครับผม นี่ โอเคนะครับ หรือจะเลือกสายอื่นก็แล้วแต่นะครับอ่ามาดูมองครับ กด next มา นี่ครับ โอเค เฮ้ย มองมีผมด้วยว่ะตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ชุด โอ้ เท่เท่เท่ เฮ้ยเท่ไม่เบาเลยว่ะ เออว่ะชุดเท่ว่ะ เออไหนดูเอ่อสายอื่นดิ Crusader ครับ Crusader อ่า Crusader ชุดโอ้ เฮ้ยมันก็เท่เอ่อไม่เหมือนกันนะแต่ละสายนะครับ อืม นะ โอ้อันนี้ออกแนวแบบอย่างนี้เลยอะ โอเคฮะนี่ครับ โอ้เท่เท่เท่อีกแล้วนะฮะ อ่า Barbarian ดูแล้วนี่หว่าอ่ามาดู Wizard บ้างครับ โอเค โอ้เท่เหมือนกัน นี่โอเคอ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเอ่อตัวละครเนาะนะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมของผมนะครับที่ผมได้ทำการเลือกเล่นไว้แล้วนะฮะก็จะอยู่เซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟนี้เลยนะครับชื่ออะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออกนะครับผมส่วนภาษาเนี่ยนะก็เนี่ยครับไม่มีภาษาไทยนะครับแต่ว่ามีหลากหลายภาษาเลยนะครับผมยกเว้นภาษาไทยนะแล้วก็ตรงนี้ครับ voice over นะครับก็จะเป็นเสียงเนาะมีเสียงอังกฤษนะครับเสียงเอ่อจีนหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับผมประมาณนี้นะก็เลือกเปลี่ยนเอานะครับว่าเราจะใช้เสียงไหนอะไรยังไงนะจ๊ะโอเคมาเรากดเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยครับในส่วนของข้างในเกมโอเคเข้ามาเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับนี่ฮะอ่าเราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับที่ออนไลน์อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับผมนี่เห็นไหมอ่าเขาก็จะเดินไปเดินมากันนะครับก็เราสามารถที่จะกดติ๊กที่ผู้เล่นได้นะเราสามารถเนี่ยเห็นป่ะชวนเข้าปาร์ตี้นะครับหรือว่า add เพื่อนอะไรก็ได้นะครับผมรวมถึงการชวนเข้า clan นะครับประมาณนี้อ่ากดขยายขึ้นมาเห็นไหม มีการแบบว่า report นะครับ มีบล็อกอะไรพวกนี้นะครับผมเออก็ถ้าเกิดว่าใครเอ่อชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ ก็สามารถ add เพื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ชวนกันเข้าตรงเข้าตี้อะไรก็ว่าไปนะครับปาร์ตี้เนี่ยเราจะสามารถเอ่อสร้างได้นะครับ โดยเนี่ยตรงด้านบนตรงนี้นะซ้ายมือนะครับ แล้วกดติ๊กขึ้นมานะเนี่ยแบบนี้เห็นไหมฮะแล้วก็สามารถที่จะมาทำการสร้างปาร์ตี้ได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี้ยผมลองเล่นมานิดหน่อยเท่านั้นนะครับผมเนี่ยเพิ่งจะเลเวล ยี่สิบ นะครับ ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลอะไรแบบไหนที่มันผิดพลาดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมอ่ะทีนี้ในส่วนของตัวเกมนะครับ สังเกตเห็นไหมฮะว่าด้านซ้ายของจอเนี่ยจะมี quest ด้วยนะครับผมแล้วกดติ๊กที่ quest ปุ๊บนะอ่ะมันจะมีรูปรอยเท้าขึ้นมาครับนี่เห็นป่ะเราก็สามารถเดินตามรอยเท้าตรงนี้ไปได้เลยครับ เพื่อที่จะไปทำ quest นั้นๆนะครับผมนี่อ่า monster ก็จะอยู่ด้านนอกเมืองตรงนี้ครับเห็นป่ะเราก็สามารถที่จะมาจัดการได้นะครับอ่ามาเก็บเลวงเลเวลอะไรตรงเนี้ยก็ว่าไปนะครับได้เออโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนนะฮะโอ้เดินไกลเหมือนนะเนี่ยอืมโอ้ต้องมาถึงตรงนี้เลยนะเราสามารถกด warp มาก็ได้นะนี่ครับไม่ต้องเดินนะครับกด warp ไปยังจุดที่มันเป็นแบบเอ่อจุดจุดหมายตรงนั้นน่ะนะครับผมนี่ warp มาได้เห็นไหมอ่าแล้วมันก็จะพา warp มาตรงนี้ครับนี่มันก็จะถึงไวกว่านะครับเห็นไหมโอเคแล้วก็เดินมานี่อ่ะมันจะเป็นจุด warp ตรงนี้อ่าเราเข้าได้หรือเปล่าโอเคเข้าได้นะครับผมก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าตัวเกมในส่วนของการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะเอาละนะครับโอเคขยายแผนที่ขึ้นมาดูอ่า monster ตรงนี้นะครับเลเวลสิบเก้าจัดการมาได้สบายๆชิวๆไปโอเคเนี่ยสังเกตเห็นป่ะคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะครับที่พิมพ์พิมพ์มานะแล้วก็มีคนเอ่อจากฝั่งอื่นเหมือนกันนะโซนอื่นนะครับอืมคือต้องบอกว่ามันไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น นะครับลืมบอกไปนะเออสามารถที่จะแบบเอ่อก็เล่นเน็ตไทยของเราปกตินี่แหละนะครับผมโอเคเข้าไปตาม quest นะครับ quest มาให้เราทำอะไรก็ทำไปก่อนนะฮะอ่ะกดโอเคไปเลยเอ่ออันนี้มันจะต้องให้เราโหลดนะครับโอเคผมเข้าใจแล้วนะก็คือผมยังโหลดไม่เสร็จนะครับเราต้องมาทำการดาวน์โหลดในส่วนของแผนที่หรือว่าอะไรก่อนนะฮะดูดิเห็นป่ะผมเล่นมานี่จะเป็นชั่วโมงแล้วนะแต่ว่ามันยังโหลดไม่เสร็จนะครับผมเนี่ยยังเหลืออีกหลายอย่างมากนะครับที่มันยังโหลดอยู่นะครับดังนั้นก็ผมอาจจะไม่ได้พาดูในส่วนของการทำ quest แบบจริงๆจังๆนะครับเนี่ยพามาดูบรรยากาศก่อนนะครับอ่ะมาเดินดูรอบๆตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นป่ะมี monster ตรงนี้ครับแล้วก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับเนี่ยอ่ะนี่ครับใช้สกง skill อะไรต่างๆไปนะครับผมนี่ฮะจัดไปอุ้มอุ้มอุ้มโอเคชิวๆครับของที่มัน drop มานะครับเราก็สามารถเก็บได้อ่าโอเคนะครับซึ่งในส่วนของตัวของเนี่ยนะมันก็จะมีระดับความ rare ของมันนะเนาะนะครับเอ่อตัวเกม Diablo เนี่ยนะในส่วนของเวอร์ชั่นที่มันสมัยก่อนนู้นๆนะครับที่มันอยู่ใน ตัว พี ซี อะนะนะครับ ผมไม่ได้เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้นะ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับ คือเนี่ยอันนี้มันจะมีระดับความแรของตัวอาวุธชุดเกราะต่างๆด้วยเห็นป่ะ กดขยายขึ้นมามันจะมีแบบที่เป็นอย่างเงี้ยฮะ อ่ะด้านหลังนะครับ มีสีทองนะครับ สีฟ้าบ้างอะไรเงี้ยนะครับ หรือสีธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะบ่งบอกถึงระดับความแรของมันได้นะครับ แล้วก็พวกอาวุธชุดเกราะอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับ หรือว่าใส่พวกเอ่อเนี่ยใส่พวก gem เข้าไปนะครับ เรียกเป็น rune แล้วกันง่ายๆนะฮะเออใส่เข้าไปได้นะครับเนี่ยที่มันขึ้นมาเป็นรูตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถใส่ได้เลยนะครับ ผมประมาณนี้นะเออโอเคนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จว่ะ เสียดายว่ะ ถ้าเออถ้าเกิดเสร็จเนี่ยจะทำให้ดูละนะครับ คือมันยังโหลดอยู่เห็นป่ะ เปอร์เซ็นต์มันขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับ โอ้สุดเกินนะฮะ อ่ะโอเค ทีนี้ก็เอ่อเดี๋ยวกดขยายขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ ในแผนที่ผมจะกลับไปพื้นที่เดิมนะฮะเอ่อเดี๋ยวก่อนจะกลับเมืองนะครับผมเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ อ๋อตรงตรงศพตรงนี้นะครับ โอเค อุ้ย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 มามาจัดการมันก่อนครับ monster พวกนี้ อันนี้คือคนนะ เนี่ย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 เขาก็กำลังเอ่อทำการแบบจัดการกับพวก monster อยู่นะครับ โอเค เราจะออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ตัวเมืองก่อนแล้วกันนะ เออ เมืองของเรานะครับ โอเค แล้วก็ทำการ warp ไปเลย อ่ะ teleport ครับผม ปึ๊บ อ่า รอสักครู่ รอสักครู่ นี่ครับ รวดเร็วทันใจนะฮะ อ่ะ มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เราจะเจอกับพวก เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับ เราสามารถเอาของที่เรา drop มาได้เนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะ เอามาทำการขายตรงนี้ก็ได้เห็นไหม เนี่ยครับ กดจัดไปนะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดได้นะครับ นี่สมมุติผมจะอัปเกรดตรงนี้ อ่า ก็เนี่ยฮะ กดอัปเกรดได้เลยนะครับ โอ้ ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ อ่ะ อัพไปนี่ครับ โอเค เรียบร้อยเห็นไหม แรงมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ความสามารถ เอ่อ มันจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับผม รู้สึกมันจะอัปเกรดได้เฉพาะไอ้ที่มันเป็น เอ่อ เนี่ย ทองทองแบบนี้นะ เออ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม
Nothing like the heat of the forge, eh?
แล้วก็มีใน ส่วนตัวอื่นด้วยนะครับ ใน เอ็น พี ซีต่างๆนะครับ
Oh, hello. Uh, come.
อันนี้น่าจะเป็นการใส่พวก rune ใส่พวก gem อะไรอย่างนี้นะ เออ แล้วก็มีการ craft ได้ด้วยนะครับผม เนี่ย เออ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยผมยังไม่ได้ลองนะครับผม อืม เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นแบบจริงจังนะครับ ตอนนี้เข้ามาโหลดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเปิดแล้วนะ แต่ว่าโซนของเราเนี่ยมันยังไม่เปิดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เอ่อเนี่ยฮะ ขยายขึ้นมาดูเห็นไหม มันจะมีเมนูหลายๆอย่างนะครับ ตรง shop ตรงนี้นะ แล้วกดเข้ามาแล้วก็มีให้เราแบบรับของฟรีๆด้วยนะครับผมเห็นไหม นี่ครับ โอเค จัดไป รับของฟรีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ เนี่ย skill อ่ะ แล้วก็เข้ามาดูครับ มันจะมี skill ปลดล็อกเนี่ยฮะ อ่า skill มาใหม่นะครับ เราสามารถสลับสับเปลี่ยนจาก skill เดิมที่มีอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยฮะ กด equip ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสลับได้ว่าเราจะเอาสลับกับ skill ไหนนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น quest นะครับ codex นะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบพวกความสำเร็จต่างๆ เห็นไหม เรามากดรับได้นะครับ ของรางวัล นี่ โอเค กดปึ๊บรับไป อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็มีในส่วนของปาร์ตี้เนาะ add เพื่อนนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นการ add เพื่อนนะครับ พิมพ์ชื่อเพื่อนลงไปนะครับ แล้วก็น่าจะ add เพื่อนได้นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองนะครับผม แล้วก็มี leaderboard นะครับ ส่วนอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ เออ นะครับ ใครรู้ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อ่า ตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็กดเคลมได้เหมือนกัน เออ อ่ะ โอเค ลองดูนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เคลมไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย เคลมหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ อ่า ยังไม่หมดนะครับ อ่ะ ตรงนี้ นี่ครับ กดรับไป นี่เห็นไหม อ่า ได้ชุดมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ มันจะอยู่ในซองจดหมายเปล่าวะ โอเค นี่ไง ซองจดหมายนะครับ ทีนี้ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมดู เฮ้ย ชุดนี้มันใส่แล้วเหรอ ไหนดูดิ เดี๋ยวดูตัวละครก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถใส่กรอบใส่อะไรได้นะ ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับ อืม เนี่ย เห็นนะ นี่ฮะ โอ้ ชุด นี่ไง อันนี้มันเป็นชุดแฟชั่นเหรอ เออ ผมว่าตอนแรกชุดผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่หว่า มันน่าจะใส่มาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้นะฮะ เนี่ย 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 อ่า เรามาดูนะครับว่าไหนเดียวกัน อันนี้น่าจะดีกว่านะ อืม เราต้องดูความสามารถมันด้วยนะ ก่อนที่เราจะใส่นะครับ อืม ที่ผมใส่อยู่มันน่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยสมมุติ อ่ะ ถ้าเกิดของที่มันดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับ อืม เอาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายอย่างงี้ขึ้นมาเห็นป่ะนะครับ แสดงว่าของที่เราใส่อยู่ยังไม่ดีพอนะครับ เออ ของที่เราเก็บมาได้ drop มาได้มันดีกว่า แล้วก็กดใส่ไปนะครับ แค่นั้นเองนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม เออ ก็บรรยากาศตัวเกมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือถ้าเกิดผมจะรอให้มันโหลดเสร็จมันนานมากเลยนะ เนี่ย ก็คือจะเล่นได้แค่ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวก quest อื่นๆต่อไปจากนี้นะฮะ มันยังเข้าไปเล่นไม่ได้เว้ยนะครับ มันต้องรอให้มันโหลดเสร็จก่อนดูดิ เนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองอะนะครับ อีกนานเหมือนกันนะครับผม ยังไงก็เอาบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้ให้ดูก่อนละกันนะครับ ตัวเกมตอนนี้เปิดจริงจังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็โหลดไปเล่นกันนะครับ ให้สนุกสนานกันเต็มที่เลย ยังไงก็เอ่อถ้าเกิดผมได้มีเวลาเล่นมากกว่านี้นะครับ ค่อยมาว่ากันนะในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ มีเกมหลากหลายมากๆนะที่จะมาแนะนำนะครับ ยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ฮะ คลิปนี้เอาไว้นี้ครับ สวัสดีทุกคนครับผม